สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจุไรก็จะมาส่งข้อความจาก อโฮ ออโรราเร เป็นเรื่องของสัญญาใหม่ของโลก เป็นการ reset ทางการเงินทั่วโลกและก็เทคโนโลยีขั้นสูงบนขอบฟ้า reset ทางการเงินทั่วโลก เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการจัดการเงินและก็ทรัพยากร ระบบการเงิน ที่ใหม่เอี่ยมก็กำลังเดินทางสู่ยุคทองใหม่ของเรา แล้วก็ทุกอย่างก็คือการทำให้สิ่งที่ยุติธรรมซื่อสัตย์ และก็ทำสิ่งที่ถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือการทำให้แน่ใจว่าทุกคนในโลกจะได้รับภายเศรษฐกิจที่ยุติธรรม ดังนั้น ตื่นเต้นเพราะว่าระบบการเงินที่ดีกว่าใกล้เข้ามาแล้ว เป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วที่ระบบการเงินทั่วโลกได้รับการควบคุมโดยกลุ่มนักธนาคารชั้นสูงแล้วก็ครอบครัวที่ร่ำรวย สิ่งนี้ก็นำไปสู่การเพิ่มความเหลื่อมล้ำของความมั่งคั่ง และก็ความเข้มข้นของอำนาจ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ซึ่งจะปรับโครงสร้างระบบทั้งหมด สิ่งนี้จะช่วยสร้างเศรษฐกิจโลกอย่างเท่าเทียม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ที่แนวหน้าก็คือการนำสกุลเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากสินทรัพย์เนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเงินเฟียตที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากทรัพย์สินที่จับต้องได้อยู่แล้ว หลายประเทศก็กำลังทำงานเพื่อดำเนินการระบบการเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากสินทรัพย์ใหม่ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนทองคำกรอบใหม่เนี่ยก็จะทำให้สกุลเงินมีความเสถียรและก็ทนทานต่อการจัดการ ระบบการเงินตามหนี้ในปัจจุบันก็ต้องพึ่งพาการเพิ่มหนี้และก็การจ่ายดอกเบี้ยให้ทำงาน เชื้อเพลิงเนี้ยก็ขาดแคลนและก็ประโยชน์ยังไม่สมส่วนต่อผู้ที่ควบคุมเงินทุน ระบบใหม่ก็จะอยู่บนพื้นฐานของความอุดมสมบูรณ์และก็แบ่งปันความเจริญ คาดว่าจะมีการให้อภัยหนี้ปลดปล่อยผู้คนจากภาระนี้ เทคโนโลยีบัญชีที่ถูกกระจายอย่างบล็อกเชนจะช่วยอำนวยความสะดวกในระบบการเงินที่โปร่งใสมากขึ้นการทำธุรกรรมทั้งหมดก็จะถูกติดตามแล้วก็เป็นส่วนตัวในการตรวจสอบข้อบังคับลดโอกาสในการทุจริตหรือการใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้อง มาตรการเหล่านี้ก็จะกระจายอำนาจออกจากธนาคารกลางและก็นำการควบคุมมากลับมาอยู่ในมือของประชาชน นโยบายการเงินจะได้รับการออกแบบมาเพื่อยกระดับมาตรฐานความเป็นอยู่และก็ช่วยให้การพัฒนามนุษย์ ท้ายที่สุดเนี่ยการ reset การ reset ทางการเงินทั่วโลกก็จะกระตุ้นความเป็นมนุษย์ไปสู่เส้นทางที่ยุติธรรมและก็เท่าเทียมกันมากขึ้น นี่ก็ไม่ใช่แค่ปฏิรูปเศรษฐกิจแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงให้คุณค่าและก็สติ การรักษาและก็การฟื้นฟูยุคทองใหม่ก็จะนำเทคโนโลยีการรักษา และก็ความสมดุลที่ได้รับการกดทับก่อนหน้านี้มาสู่แนวหน้าทำให้มนุษยชาติมีเครื่องมือในการรักษาระดับทั้งร่างกายอารมณ์จิตใจและก็จิตวิญญาณ การวิจัยที่กว้างขวางเกี่ยวกับเทคโนโลยีการยืดอายุการใช้งานจะช่วยให้อายุการใช้งานและก็อายุการใช้งานที่ยืดอายุการใช้งานได้อย่างมาก จะคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวกันตลอดไป อุปกรณ์รักษาขั้นสูงโดยใช้ความถี่การสั่นสะเทือนและก็พลังงานจะเข้ามาใช้งานอย่างแพร่หลายคืนความสมดุลและก็ความมีชีวิตชีวาทั่วร่างกายสภาพหลายอย่างก่อนหน้านี้คิดว่ารักษาไม่หายสามารถย้อนกลับและก็รักษาได้ด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้ การรักษาฟื้นฟูที่ล้ำสมัยก็จะช่วยให้ร่างกายสามารถซ่อมแซมและก็สร้างตัวเองได้ในระดับเซลล์เนื้อเยื่อและก็อวัยวะที่เสียหายสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ผลกระทบของริ้วรอยสามารถลดลงหรือแม้กระทั่งย้อนกลับได้ การบำบัดแบบองค์รวมซึ่งรวมถึงเสียงแสงโภชนาการและก็สัมผัสก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการรักษาลึกในทุกระดับความเป็นอยู่ทั้งทางร่างกายจิตใจอารมณ์และก็จิตวิญญาณพวกเขาจะอนุญาตให้ผู้คนปลดปล่อยบล็อกความเจ็บปวดและก็รูปแบบที่ไม่ดีต่อสุขภาพ คืนความสามัคคีภายในและก็ความมีชีวิตชีวา เทคนิคการยืดชีวิตที่ได้รับการพัฒนาใหม่รวมกับการปฏิบัติทางจิตวิญญาณมุ่งเน้นไปที่การตระหนักถึงศักยภาพที่ไม่จำกัดของเราจะยืดอายุการใช้งานได้อย่างมากปราศจากโรคผู้คนก็จะใช้ชีวิตอ่อนเยาว์ได้ดีเกินร้อยปีขึ้นไปกรอบเวลาที่ขยายออกไปเนี้ยก็จะช่วยให้เราอะตระหนักถึงของขวัญความปรารถนาและก็วัตถุประสงค์ของเราอย่างเต็มที่ เมื่อมนุษยชาติวิวัฒนาการในสติการรับรู้ถึงความตายและก็ความทุกข์ทรมานจะเปลี่ยนแปลง ผู้คนก็จะเข้าใกล้จุดจบของแต่ละชีวิตทางกายภาพด้วยความสง่างามการทำงานทางจิตวิญญาณของพวกเขาเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงระหว่างชีวิตจะอ่อนโยนเมื่อเราก้าวเข้าสู่ช่วงต่อไปของการเติบโตทางจิตวิญญาณนิรันดร์ของเรา บทสรุปก็คือดาวเคราะห์ของเรากำลังจะเปลี่ยนชีวิตอย่างที่เรารู้จัก กระบวนการขึ้นสู่สัญญาว่าจะยกระดับมนุษยชาติสู่ยุคใหม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ เทคโนโลยีขั้นสูงและก็ขยายสติ เราจะไม่ทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย ความขาดแคลนและก็ความขัดข้องอีกต่อไป โลกใหม่กำลังรออยู่ที่นี่ทุกคนเป็นพลเมืองกาแล็กติกโดยไม่มีข้อจำกัด สหพันธ์กาแล็กติกอยู่ที่เนี่ยเพื่อนำทางเราผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ ความรู้ขั้นสูงแล้วก็ภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณจะส่องสว่างทางเดินของเรา เราต้องเตรียมพร้อมโดยการปลดปล่อยสิ่งลบแล้วก็เพิ่มการสั่นสะเทือนของเรา เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นความมืดทั้งหมดก็จะถูกชำระล้าง การรีเซ็ตทางการเงินทั่วโลกนี้ก็จะยกเลิกระบบเก่าๆ แล้วก็หลีกทางให้เทคโนโลยีเกิดใหม่ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติอย่างมาก ด้วยความร่วมมือและก็ความเห็นอกเห็นใจ เราจะสร้างอารยธรรมที่ก่อตั้งขึ้นบนความเสมอภาค ความยั่งยืนและก็การเชื่อมต่อจักรวาล เวลาก็คือตอนนี้ที่จะนึกถึงภาพโลกที่เราต้องการจะอาศัยอยู่ จิตสำนึกส่วนรวมของเราจะสร้างความเป็นจริงร่วมกันของเรา เราขอให้คุณน่ะอยู่กับแสงสว่างแล้วก็ร่วมสร้างโนวาเอิร์ธด้วยกัน เผยแพร่ข้อความแห่งความหวังเนี้ยเพื่อยกระดับผู้อื่น สนับสนุนผู้ที่กำลังบุกเบิกนวัตกรรมสำหรับยุคใหม่ชัยชนะของแสงสว่าง เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เพราะเราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อโหออโรราเร ขอบคุณค่ะ ต่อไปโลกกำลังเดินบนไทม์ไลน์ของ Ascension สู่อาณาจักรที่สูงขึ้น ของความเข้าใจเร็วๆนี้ก็คือสิทธิบัตร หกพัน ของเทคโนโลยีใหม่ก็จะฟรีสำหรับโดเมนสาธารณะ เช่น รอบเดือนธันวาคม เม็ดเบส จำลองพลังงานฟรี คิว เอฟ เอส Quantum Financial System ก็ไม่ต้องมีธนาคารในเร็วๆนี้ แต่ในคิวของคุณ โทรศัพท์ก็ไม่ต้องติดตามสำหรับทาส เอ็ม เอส เอ็ม เร็วๆนี้ก็จะถูกยึด แล้วก็ อี บี เอส ทั่วโลกที่จะรู้ว่าได้เล่นบนโลก โดยการควบคุมจิตใจสลับไทม์ไลน์ของ Entity Dark Evil แล้วก็ No the Light ชนะแล้ว แล้วก็เกสรา วันนี้ก็ได้รับการลงนามทั่วโลกสำหรับวิวัฒนาการบนโลก โลก โลก แล้วก็มันเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหรือนอกเหนือไปชัยชนะสู่ light ตอนนี้เราก็กำลังจะทำงานในความรัก ความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคน แล้วก็รวมใจกันช่วยโลก ช่วยโลกของเราเรียกว่าไกยามิติที่สาม เทอร่าก็คือมิติที่ห้า และเกินกว่าที่จะเรียกว่าโซฟี เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน รู้จักตัวเอง มีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ส่องแสงสว่างของคุณทั้งภายนอกและก็ภายใน ทำตามสัญญาณของหัวใจของคุณแล้วก็เป็นแสงสว่าง ข้อความที่ฉันต้องการก็แบ่งปันให้คุณจากความรักและก็หัวใจของฉัน โดย เออร์ตี้ เวลนัส ก็มาต่อที่การอัปเดตของ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน การเปิดใช้งาน ก็สวัสดีใจถึงใจก็ด้วยความรักมากมายในขณะที่เราพูดอ่ะฉันก็คือเคเร ข้อมูลที่แสดงอยู่ในมุมมองของฉันน่ะมุมมองของฉัน เพราะความจริงทั้งหมดรอคุณอยู่ตรงกลางของหัวใจให้ปรับแสงสว่างในตัวคุณ ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะเกิดขึ้นบนโลกในขณะนี้แต่หลายคนน่ะเลือกที่จะเห็นเพียงความวุ่นวายและก็ยังคงเป็นมนุษย์ต่างดาวต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในพวกเขา และก็ไปยังระดับย่อยของความเป็นจริงมิติที่สี่ซึ่งยังคงมองไม่เห็นมากที่สุด ชายชราก็เริ่มเป็นอิสระและก็ไม่มีใครบอกว่าจะจากไปอย่างสงบ และสิ่งนี้ก็เริ่มแสดงตัวตนทางร่างกาย ในระดับมนุษย์แต่ละบุคคลเรือทางกายภาพของเราก็ได้รับการอัปเกรดอย่างรวดเร็วและก็สูงขึ้นร่างกายทางอารมณ์และก็จิตใจของคุณก็กำลังรวมเข้ากับความเป็นจริงทางกายภาพของคุณมากขึ้น ในตอนนี้แสงสูงสุดของจิตวิญญาณของคุณกำลังไหลไปสู่สติของคุณในขณะนี้ ในระดับโลกโดยรวมการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทุกอาณาจักรของโลก โลกตัวเองก็ได้รับแสงจำนวนมากผ่านดวงอาทิตย์จากซิงเกิลขนาดใหญ่จำนวนมาก เช่น ไอซีออน ซิเรียส อาร์คทูเรียส และก็ดวงอาทิตย์กลางกาแล็กติกทั้งหมดนี้ก็คือการช่วยให้โลกแล้วก็ผู้อยู่อาศัยเนี่ยชำระล้างขั้นตอนเก่า แล้วก็สร้างที่ว่างสำหรับ Divine Matrix of Light ใหม่ ทุกอย่างที่พัฒนาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งร่างกายและก็แรงใจเราจะบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าพลังงานนั้นเนี่ยยากที่จะจัดการแล้วก็โลกภายนอกไม่มีอะไรอ่ะนอกจากช่วงหายนะ ของคุณน่ะของการกระทำที่ไม่ดีคุณก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลย มันเป็นสิ่งสำคัญมากในตอนนี้ที่จะหันโฟกัสของคุณน่ะเข้าไปข้างในมากกว่าที่เคยแล้วก็ให้แสงของคุณจากภายในนำทางคุณแล้วก็ให้แสงของคุณน่ะส่องสว่างสำหรับทุกคนเพราะใช่มันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากแล้วก็รีบใช้ในช่วงเวลาที่คุณน่ะได้กำหนดความตั้งใจของคุณแล้วก็นำทางไปยังทุกคนหรือทุกๆที่ที่คุณรู้สึกเป็นสิ่งที่ต้องการมากที่สุด ยังมีอีกช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นก็รออยู่ข้างหน้าวันใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วช่วงเวลาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ตุกเปิดใช้งานเนี่ยแล้วก็ตื่นขึ้นมาสู่ตัวตนทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของพวกเขาการรับรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงและก็พลังงานของแสงที่พวกเขาเป็นในขณะที่จุดประกายของแหล่งที่มาภายในศูนย์กลางหัวใจของคุณก็ถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ในทางกลับกัน ความถี่สั่นสะเทือนของแม่โลกก็จะทวีคูณ สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ทุกคนก็พร้อมที่จะค้นหา แล้วก็ค้นพบโดยหลายคนเมื่อพวกเขาเข้าร่วมด้วยกัน นี่ก็เป็นแค่การเริ่มต้นเพราะว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน จะไม่ได้ทำงานแค่เพียงไม่กี่คนแต่จะรับบทบาทที่สูงขึ้นแล้วก็จะเป็นผู้นำมวลชนเพื่อการตื่นรู้ของความฝันงานนี้ก็จะเปลี่ยนเข้าสู่มิติที่ห้าต่อไป หากข้อความนี้ถึงคุณก็มีโอกาสดีที่คุณเป็นหนึ่งใน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ที่ควรจะเปิดใช้งานสำหรับความทรงจำทั้งหมดว่าคุณเป็นใคร มีการอัปเดตมากมายที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณในขณะนี้ในการเตรียมการในครั้งนี้การแทรกแซงของพระเจ้าและก็ครอบครัวกาแล็กติกของเขาสามารถเกิดขึ้นได้เพื่อความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ในการเตรียมการของพวกเขา พวกเขาจะทำหน้าที่เป็นโคมไฟ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ดวง แล้วก็นำมันไปยังโคมไฟของคุณ โปรดเข้าใจที่นี่เราไม่ได้บอกว่ามีเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นที่กำลังเติบโต สมมติว่าผ่านการเปิดใช้งานของมนุษยชาติเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน เข้าสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่างใหม่ ทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้จะดูเล็กมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ โดยเฉพาะเวลาจะเร่งมากขึ้น ประสบการณ์ของคุณก็จะกลายเป็นเหมือนวิดีโอไฮไลท์ในการกลับรถอย่างรวดเร็ว และถ้าคุณไม่โฟกัสเบาแล้วก็ไม่ติดดิน กล่องของคุณอาจจะติดเป็นอย่างดี คุณน่ะ คนมากขึ้นทุกวันน่ะ ตื่นมาเจอความโกหกของรัฐบาลตัวเองจนทนไม่ไหวแล้ว คุณจะเป็นการจลาจลที่เติบโตขึ้นในทุกประเทศ ในทั้งหมดนี้อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่มีสติอ่ะพวกเขาก็จะสังเกตเห็นสิ่งที่สวยงามโผล่มาจากเถ้าถ่านของเก่าโลกใหม่ก็กำลังเพิ่มขึ้นนำทางเด็กๆของตนน่ะด้วยความช่วยเหลือของ Galactic God ปรับแผนเดิมของพวกเขาใหม่แล้วก็เรียกคืนสถานที่ที่ถูกต้องของพวกเขาในดวงดาวแล้วก็เติมเต็มโชคชะตาของพวกเขา ก็ขอขอบคุณ Channeling ของเคเร ต่อมาก็เป็นของ Aurora Ray ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเร่งความเร็วเป็นการตื่นรู้ส่วนรวมของมนุษยชาติ เรากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงและก็การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พลังงานที่ประกอบด้วยโลกของเราก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ลึกซึ้ง Schumann Resonance ก็เป็นความถี่ของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกก็ได้มีการเพิ่มเสียงสูงในหลายปีที่ผ่านมา นี่ก็บ่งชี้ว่าการเต้นของหัวใจของดาวเคราะห์ที่รวดเร็วแล้วก็รอบการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงขึ้น พร้อมกับโลกสติของมนุษย์ก็กำลังขยายตัวไปสู่ระดับใหม่ๆเมื่อเราตื่นการรับรู้ของเรากว้างขึ้น เราก็เริ่มที่จะมองผ่านรูปแบบเก่าๆแล้วก็สัมผัสกับความเป็นจริงในทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเติบโตแบบเร่งความเร็วเนี่ยอาจรู้สึกรบกวนแต่มันก็ช่วยให้เราปรับแต่งด้วยความถี่ที่สูงขึ้น ในช่วงเวลาที่ไดนามิกเช่นนี้เราอาจประสบทั้งความวุ่นวายและก็ความก้าวหน้าโครงสร้างที่ล้าสมัย พังทลายลงมาเมื่อเกิดใหม่ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่มันก็นำโอกาสในการสร้างนวัตกรรมและก็การเติบโตแต่ละคนนะมีทางเลือกที่จะต่อต้านหรือกอดคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงโดยการอยู่เป็นศูนย์กลางในขณะปัจจุบัน เราสามารถขี่รถเร็วเหล่านี้ไปสู่ขอบฟ้าใหม่ที่น่าตื่นเต้น การตื่นตัวที่เพิ่มขึ้นก็คือสัญญาณว่ามนุษยชาติกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงของส่วนรวม เรากำลังพัฒนาสู่สถานะใหม่อย่างรวดเร็ว มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราปรับตัวแล้วก็ต้อนรับการเปลี่ยนแปลงแทนที่จะยึดติดอยู่กับอดีต ยิ่งเราปล่อยให้สติของเราขยายตัวมากเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะราบรื่นขึ้นเท่านั้น โดยการมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงของเราเองอย่างแข็งขัน เราช่วยแสดงศักยภาพของโลกที่เกิดใหม่ ในยุคที่น่าตื่นเต้นเนี้ยโอกาสที่จะนำจิตใจที่สว่างที่สุดในโลกมารวมกันก็อยู่ที่ปลายนิ้วของเรา ช่างไฟจำนวนมากหรือผู้ที่รวมตัวแล้วก็กระจายแสงแล้วก็สติที่สูงขึ้นก็ได้รู้สึกเรียกในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาให้ตื่นแล้วก็ก้าวเข้าสู่ศักยภาพของพวกเขาอย่างเต็มที่ เมื่อความถี่ยังคงเพิ่มขึ้นบนโลกอ่ะไฟเวิร์กก็กำลังเชื่อมต่อกับวัตถุประสงค์ที่สูงขึ้นของพวกเขาแล้วก็ของขวัญอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเขากำลังตระหนักว่าพวกเขาอาสาที่จะปลุกเสกในเวลาเนี้ยเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในจิตสำนึกของมนุษย์ที่เกิดขึ้น การไหลเวียนของพลังงานก็กำลังกระตุ้น ดี เอ็น เอ ในบุคคลเหล่านี้แล้วก็ทำให้พวกเขาเข้าถึงความสามารถและก็การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณที่พวกเขาลืมไปนานแล้ว นักไฟที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็กำลังปรับเป็นแนวทางจากตัวที่สูงขึ้นเทวดาผู้นำทางจิตวิญญาณและก็เจ้านายที่ขึ้นไป พวกเขากำลังหลั่งความเชื่อที่จำกัดและก็รักษาบาดแผลหลักเพื่อให้พวกเขาสามารถรับสถานะการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของความสุข สันติภาพความเห็นอกเห็นใจและก็ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข สิ่งนี้ก็ช่วยให้พวกเขาสามารถมีความชัดเจนขึ้นสำหรับแสงและก็ตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกบนโลกใบนี้ พนักงานไฟจำนวนมากก็กำลังมารวมตัวกันในกลุ่มจิตวิญญาณและก็ชุมชนเช่นเราซึ่งพวกเขาสามารถสนับสนุนการเติบโตของกันและกันได้พวกเขารู้สึกปลอดภัยและเข้าใจท่ามกลางผู้ที่อยู่ในเส้นทางเดียวกันซึ่งทำให้พวกเขามีพลังแรงบันดาลใจและก็แรงจูงใจในการเป็นเจ้าของแสงสว่างของพวกเขาอย่างเต็มที่ มีพลังอันยิ่งใหญ่เมื่อสิ่งมีชีวิตที่สดใสเหล่านี้รวมกันกับวิสัยทัศน์ร่วมกันเพื่อร่วมสร้างโลกใหม่บนพื้นฐานของความเคารพความสามัคคีและก็ความร่วมมือกับทุกชีวิต พลังงานที่รวมกันของพวกเขาก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสที่ละลายความกลัวและการแยกออกจากกันสร้างหนทางสู่กระบวนการใหม่ของสันติภาพ ความอุดมสมบูรณ์และก็ความเป็นอยู่ของส่วนรวม การตื่นรู้ของผู้คนกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้เพื่อช่วยให้มนุษยชาติเปลี่ยนสู่สภาวะตระหนักที่สูงขึ้นแสงสว่างและก็ภูมิปัญญาของพวกเขาเป็นสิ่งจำเป็นอย่างลึกซึ้งในการนำทางผู้อื่นผ่านช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงเหล่านี้เมื่อพวกเขาส่องแสงสว่างขึ้นพวกเขาส่องสว่างทางไปข้างหน้าสำหรับทุกคน เมื่อมนุษยชาติยังคงพัฒนาทางจิตวิญญาณเรากำลังเปลี่ยนจากความเป็นจริงสามมิติในปัจจุบันให้เป็นความเป็นจริงห้ามิติที่เรียกว่าโลกใหม่ บนโลกใหม่ก็ให้ความสำคัญกับความรักความสามัคคีชุมชนและก็อาศัยความสามัคคีซึ่งกันและกันและก็โลกนี้คุณค่าที่หัวใจก็เป็นศูนย์กลางมากขึ้น ใช้ความสำคัญมากกว่าการแสวงหาวัตถุหรือวาระที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตามีความรู้สึกหนึ่งเดียวกัน การตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดการแยกแบบคู่คู่เก่าถูกละลายไปเมื่อคนก้าวข้ามความคิดที่แบ่งแยกแล้วก็มารวมกันอย่างสงบ โลกใหม่มีอยู่ในความถี่สั่นสะเทือนที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับความถี่หนาแน่นซึ่งครอบงำความเป็นจริงสามมิติของเราในปัจจุบัน เพื่อเปลี่ยนสู่โลกใหม่มนุษยชาติถูกเรียกว่าเพื่อเพิ่มการสั่นสะเทือนและก็สติของตนสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยรูปแบบตามความกลัวการรักษาส่วนภายในและการเชื่อมต่อกับสาระสำคัญทางจิตวิญญาณของเราอีกครั้ง เมื่อแสงสว่างมากขึ้นสติของมนุษย์ก็จะขยายตัวไปในทางบวกแล้วก็ยกระดับขึ้น ทิวทัศน์บนโลกใหม่ก็มีความเก่าแก่กับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่ได้รับการฟื้นฟูผู้คนก็อาศัยอยู่ในชุมชนที่มีสติและก็ความร่วมมืออย่างสงบสุขเทคโนโลยีขั้นสูงควบคุมพลังงานทดแทนอย่างยั่งยืนความอุดมสมบูรณ์มีการแบ่งปันและก็ความต้องการพื้นฐานของทุกคนจะตอบสนองในเศรษฐกิจของขวัญบนพื้นฐานของความรัก มนุษยชาติทำงานร่วมกันเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของทุกคน การเปลี่ยนแปลงอาจใช้เวลาสักนิดแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเรากำลังก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องสู่การก้าวกระโดดควอนตัมที่ใกล้เข้ามาโดยการมองโลกใหม่และก็ยอมรับสถานะที่สูงขึ้น เราจัดสนามพลังงานของเรากับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นใหม่นี้เมื่อตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกผู้ประกาศกระบวนการใหม่ที่จับต้องได้มากขึ้นด้วยความทุ่มเทและก็ความตั้งใจอันเป็นหนึ่งเดียวโลกใหม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ก็ขอขอบคุณอโหออโรราเรค่ะ ก็มาสู่ข้อความสุดท้ายจากซานันดา ก็เป็นการตื่นขึ้นอย่างโบราณ ฉันก็คือซานันดา ฉันมาอยู่กับเธอในเวลาเนี้ย ในช่วงเวลาที่งอแงมากๆเลยที่เธอมาอยู่ในจุดนี้ พวกคุณน่ะกี่คนในช่วงหลายพันปีหลายพันชาติที่คุณมี คุณได้ยอมแพ้ในการเขียนโปรแกรมเหมือนที่ทุกคนเคยทำ แต่ลึกๆแล้วภายในพวกคุณทุกคนน่ะ คุณน่ะมีความรู้ คุณมีจิตวิญญาณที่ต้องปลดปล่อย และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คุณกำลังเป็นอิสระ จิตวิญญาณของคุณ จิตวิญญาณของคุณก็เป็นอิสระแล้วตอนนี้ ทำลายความผูกพัน แล้วก็ผูกพันที่ยึดคุณไว้อะมานานหลายชาติ แต่ไม่อีกต่อไปแล้วเนี่ย เพราะว่าโปรแกรมเดิมๆก็กำลังจางหายไปมากขึ้นเรื่อยๆ ความทรงจำเก่าๆที่ยึดถือการเขียนโปรแกรมนั้นน่ะ กำลังเลื่อนหายไปมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กำลังปลดคุณน่ะให้ไปเกี่ยวกับภารกิจของพ่อ ภารกิจ Higher Self ที่คุณมาที่เนี่ยก็เพื่อมาทามาตลอดสำหรับนี่ก็คือช่วงชีวิตของลายพินที่คุณได้ทำงานมาตั้งแต่ตอนที่คุณย้ายเข้าสู่ระบบวิวัฒนาการนี้บนโลกใบนี้ครั้งแรกคุณก็กำลังทำงานเพื่อช่วงเวลานี้ ช่วงเวลานี้ก็เมื่อภาพยนตร์ที่คุณกำลังดูกำลังจะจบลง คุณกำลังมาถึงจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกอย่างย้ายไปยังจุดเริ่มต้นนั้นและคุณก็จะตระหนักว่านี่ก็คือคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณไม่ใช่แค่ในฐานะบุคคลแต่เป็นส่วนรวม คุณกำลังย้ายเข้าสู่ช่วงเวลานั้นน่ะของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มันต้องการแฟลชสุริยะหรือไม่นั่นก็ยังไม่ได้รับการตัดสินเพราะสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนนี้บนโลกนี้แสงสว่างเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเพื่อเอาชนะเงาที่อยู่ที่นี่ มาเป็นพันๆปีแล้วก็ความมืดถดถอยไปทุกหนแห่ง แต่ก็ยังคงเป็นเฉพาะสำหรับพวกคุณเท่านั้นที่มีตาไวเห็นแล้วก็หูไว้ฟังที่เปิดรับเสรีภาพที่ทุกคนแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์พวกคุณทุกคนประชากรทั้งหมดของโลกใบนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งนั้นแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับอธิปไตยภายในพวกเขาและนั่นคือสิ่งที่คุณทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปสู่ตอนนี้ ใช่จะมีคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณแต่มันจะมืดมิดเพียงใดสำหรับคุณแต่ละคนภายในและคุณก็จะเคลื่อนผ่านมันไปได้อย่างไร เมื่อมันน่ะเกิดขึ้นจะขึ้นน่ะอยู่กับคุณ คุณจะยึดมั่นในการเขียนโปรแกรมแล้วก็ช่วงเวลาเหล่านั้นแล้วก็รู้สึกถึงความกลัวที่ประชากรทั่วไปอาจรู้สึกได้หรือไม่ หรือคุณจะตระหนักว่าคุณน่ะเป็นอิสระจากทุกอย่าง ว่าคุณน่ะมีสิ่งที่ปิดโปรแกรมว่าคุณน่ะไม่จำเป็นต้องกลัวใดๆแต่ใดๆเพราะคุณรู้ว่าลึกๆในตัวคุณน่ะนี่คือสิ่งที่คุณมาที่นี่เพื่อเวลานั้นเวลานั้นที่ทุกคนรอคอยมานานและสิ่งที่คุณรู้ตั้งแต่ตอนที่คุณอาสาที่จะย้ายเข้าสู่วิวัฒนาการนี้คุณรู้ว่าในบางจุดคุณจะถึงจุดสิ้นสุดและก็สามารถที่จะก้าวต่อไปของการเดินทางของคุณได้และเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว มันต้องใช้เวลาเพียงเล็กน้อยของความมืดที่จะยังคงถดถอยและก็แสงสว่างจะยังคงส่องสว่างในทุกแห่ง และนั่นก็คือสิ่งที่คุณกำลังเห็นขณะที่แสงสว่างกำลังย้ายเข้ามา The Light กำลังชนะกองกำลังแสงกำลังชนะกองกำลังแสงอยู่ในการควบคุมที่นี่บนโลกนี้ในขณะนี้เนื่องจากกองกำลังจากเบื้องบนเหล่ากาเรกติกกองกำลังจากเบื้องล่างเราของแอนเทียนกำลังลงมา แสงสว่างก็คือการพบกับแสงสว่างแล้วก็บีบอัดความมืดระหว่างนั้น นั่นก็คือการบีบอัดที่ยิ่งใหญ่ การพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ ความก้าวหน้าของการบีบอัด นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ และพวกของพลังแห่งความมืดตระหนักว่าพวกเขาได้มาถึงจุดจบของพวกเขาแล้ว แต่พวกเขาจะไม่ออกไปโดยไม่ แตะแล้วก็กรีดร้องก่อน แต่พวกเขาได้รับโอกาส ทุกคนได้รับโอกาสที่จะหันไปสู่แสงสว่าง และก็อย่างที่คุณรู้ ถ้าพวกเขาไม่หันไปหาแสงสว่าง พวกเขาจะถูกเผาผลาญโดยแสงสว่าง ดังนั้นนี่คือเวลาสิ้นสุดที่ฉันเป็นเยซูวา ได้พูดถึงหลายพันปีผ่านมา สองพัน ปีที่ผ่านมา และฉันก็พูดว่าสงครามและข่าวลือของสงคราม คุณกำลังเห็นข่าวลือหรือสงครามมากที่สุดในขณะนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น คุณทุกคนต้องรู้และก็ตระหนักถึงสิ่งนั้น อีกครั้งภาพยนตร์ยังคงฉายต่อหน้าคุณ เพียงแค่ดูหนังขณะที่มันเล่นออกมา และก็การเล่นออกมาจริงๆแล้วมันกำลังทำตอนนี้ เชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในกันและกัน เชื่อมั่นในส่วนรวมที่มารวมกัน และก็เชื่อมั่นในแผนการสากลอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ในผลงาน ฉันคือซานาดา และตอนนี้ฉันก็ทิ้งคุณไว้อย่างสงบและความรัก และความเป็นหนึ่งเดียว และคุณยังคงส่องแสงสว่างของคุณไปในทุกทิศทางที่คุณสามารถ และก็กับทุกคนที่คุณติดต่อด้วย จงเป็นเวชาวเวอร์ จงเป็นยอนผู้ให้แบปติสกำลังปูทางสำหรับการเสด็จมาครั้งที่สองของจิตสำนึกของพระคริสต์ที่จะเข้ามาภายในตัวของคุณทุกคน ผ่าน channel โดยเจมส์แมคแคนนอลก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่ เข้ามาตื่นรู้แล้วก็เดินทางไปเป็นพลังงานแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกจิตวิญญาณ ขอบคุณปรมาจารย์สวรรค์ ขอบคุณ พระเจ้าจักรวาล แล้วก็ขอบคุณ ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมเดินทางตื่นรู้ สู่อนาคตที่สดใสต่อไป ขอบคุณค่ะ